พี่น้องพี่น้องสิพามาเบิ่งพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยพระเอกเจมส์บอนด์นี่เล่าเป็นได้ทุกอย่างให้กับน้องยาหยีพี่น้อง โอ้ยเป็นถึงอ่า หญิงนะครับเป็นถึงพี่เป็นถึงคนรู้ใจและก็เป็นอีกหลายๆอย่างนะครับเป็นทุกอย่างให้กับยาหยีอีหลีสุดยอดสุดยอดอีหลีเบิ่งที่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นมาแต่งโตให้พุระโอ้ยย่านตาผู้สาวบ่งามเนาะเจ้า โอ้ยคัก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 นี่แหละคือความน่ารักนะครับของเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีความน่ารักบ่มีเพียงแค่นี้ได้พี่น้องโอ้ยมีตลอดนะครับมีโมเมนต์ความน่ารักยิ่งทุกมื้อนี้นี่เดินทางนำกันไปไสมาไสกับไปนำกัน ไปเที่ยวไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นไปเที่ยวนำกันเพิ่นถ่ายรูปคู่กันแล้วสิสวยสิงามส่ำใดพี่น้อง
อะไรคะ
หนูแกะอะไรคะ
หนูแกะชุดค่ะ
ว้าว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 ไหน อุ้ยเจมบอลไส้อะไรเด้อตอนนี้ พี่หลี
เธอจะใจสีชมพูตีสาว
เดี๋ยวเจมบอลจะใส่น็อตในเบิ้งค่ะมือนี้ล่ะ เชื่อไทย <laughs> เดี๋ยวเจมบอลจะใส่ให้ดูนะครับใครส่งมาไม่รู้แหละแต่ว่าเจมบอลยึดสีชมพู
อุ้ยน่ารัก
แอลร้อยอีกละ
ซีมาอยากได้กับฉันนะ
แอลร้อยอีกละสีสาว
เอลร้อยจ่าสาว เอาเป็นเซต
อืม
ขอบคุณชุดนะคะจาก
โอ้โอ้คนละชุดพอดีเลย
น้องปลายฝนต้นหนาวน้องเป็นสองคนชื่อน้องปลายฝนและน้องต้นหนาว
ปลายฝนต้นหนาวของพี่เจมส์บอลล่ะครับ
เนี่ยคนละชุดของพี่สีชมพูไง
ของพี่สีชมพูเดี๋ยวจะใส่นอนให้ดูนะครับวันนี้รอติดตามชมได้เลย ฉันจะใส่ตัวนี้ละ <coughs>
หนูใส่คือขอร้อง
บิลลี่อย่าตกใจเด้อ เพราะว่าอาจจะใส่ชุดนี้นอนทำสิบแปดวัน ขาก็ควงดีเด้อ <laughs>
รอ
อะไร อ่ะชุดพี่ไหม
หนูแม่
สิว่าของหนูอย่าง
หนูใส่
มันมีสองชุดของหนูขายาว
ถ้าหนูใส่มันน่ารักมากเลยนะสีชมพูเนี่ย
พี่ใส่ก็น่ารักค่ะ
แบบน่ารักเวอร์
หน้าพี่หวานกว่าหน้าหนูอีก
นี่
เอามา
และนี่คือความน่ารักของพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยี พระเอกเจมส์บอนด์นี่ล่ะเป็นได้ทุกอย่างให้เธออีหลีพี่น้อง เป็นเพื่อนเป็นพี่ เป็นคนรู้ใจ <laughs> อย่าลืมติดตามนะครับแฟนคลับกดติดตามช่องไว้นำเดี๋ยวสิมาอัปเดตความน่ารักของพระเอกเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีให้ได้เบิ่งให้ได้ชมกันเป็นประจำ โอ้ยฟิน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 